สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2558 ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ส่งผลให้นักลงทุนขายทองคำออกมาเมื่อราคาดีดตัวขึ้น ประกอบกับดัชนีดอลลาร์เมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงิน อาจจะได้รับแรงหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในสัปดาห์นี้ โดยกระทรวงแรงงานสหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร เดือนกรกฎาคม และหากการจ้างงานเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง โดยรอยเตอร์คาดว่าการจ้างงานของสหรัฐอาจเพิ่มขึ้น 223,000 ตำแหน่ง ซึ่งตัวที่อยู่ในระดับสูงกว่า 200,000 ตำแหน่ง ตัวเลขนี้ก็น่าจะบ่งชี้ว่า เศรษฐกิจสหรัฐอยู่ในภาวะที่แข็งแกร่งมากพอ ที่จะเปิดโอกาสให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ปัจจัยนี้สอดคล้องกับหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญที่นางเจเน็ต เยลเลนประธานเฟดตั้งไว้ ซึ่งก็คือการที่ตลาดแรงงานสหรัฐปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง โดยยังคงมีกระแสการคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยจะปรับขึ้นในเดือนกันยายน คาดว่าราคาทองคำในคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ 1,070 ถึง 1,102 เหรียญ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ มี 4 รายการ 1 เวลา 1 ทุ่ม 15 นาที มีการจ้างงานนอกภาคเกษตร ADP สหรัฐ 2 เวลา 1 ทุ่มครึ่ง มีดุลการค้าสหรัฐ 3 เวลา 2 ทุ่ม 45 นาที มีดัชนีฝ่ายจัดซื้อภาคบริการสหรัฐ และ 4 เวลา 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่ง มีดัชนีฝ่ายจัดซื้อภาคบริการ ISM สหรัฐ และสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์สหรัฐ และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมากับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ